เบสงานเข้าโพสต์ภาพแซ่บทำตงตงหวงมากเข้าโหมดตึงใส่จนต้องรีบง้อ อยู่ดีๆก็มีเหตุให้ตัวเองต้องงานเข้าซะอย่างนั้นสำหรับเบสท์ รักษ์วนีย์ ลูกสาวของคุณพ่อนักชก เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก อย่างสมรักษ์ คำสิงห์ เมื่อภาพถ่ายล่าสุดที่เจ้าตัวได้โพสต์ลงบนอินสตาแกรมขณะกำลังเข้าโหมดเซ็กซี่เล็กๆ ด้วยการสวมชุดสีขาวโพสท่าสุดละมุนบนเตียงนอน ดันถูกหวานใจดีกรีพระเอกอย่างตงตงเข้ามาคอมเมนต์หวงใส่ด้วยข้อความว่า ยัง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 อีก เท่านั้นยังไม่พอ เพราะบนอินสตาแกรมสตอรี่ของเบสท์ รักษ์วนีย์ก็ยังได้มีคลิปวิดีโอในตอนที่เธอกำลังแก้ต่างให้กับตัวเองในทำนองว่า หนูทำอะไร หนูเพิ่งตื่นนอน ไม่รู้เรื่องเลย ขณะที่ตงตงก็ได้แต่พูดย้ำๆ เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ ลงอีกแล้วนะ ถูกนำมาแชร์ ก่อนจะตามมาด้วยคลิปในตอนที่เธอนั่งซบไหล่ฝ่ายชาย พร้อมแนบข้อความ ไม่ได้ดึง มันตึงเอง ซึ่งบ่งบอกถึงอาการหวงแฟนขั้นสุด แต่ถึงอย่างนั้นแล้วในตอนสุดท้ายก็ดูเหมือนว่าด้วยพลังแห่งการง้อ ทั้งจากเบสท์ รักษ์วนีย์และจากแฟนๆ ที่ฟินไปกับความน่ารักของทั้งคู่ จะช่วยทำให้สถานการณ์ต่างๆ คลี่คลายลงจนได้ เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความ รักทุกคนที่ช่วยเบสง้อ เพื่อเป็นการขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ตงตงหายงอนเธอในที่สุดนั่นเองล่ะค่ะ